สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษต้องขอบพระคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย และก็สมาคมอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยครับที่ได้กรุณาเลือกจังหวัดศรีสะเกษเป็นสถานที่ในการจัดการแข่งขันนะครับ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ก็ถึงแม้ว่าจะไปเป็นภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ แต่ว่าจังหวัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราก็มีการจัดเตรียมในการมาตรการต่างๆในการรองรับ ซึ่งก็ขอให้นักกีฬานะครับ หรือคนที่ติดตามมา หรือนักท่องเที่ยวที่มาเชียร์นะครับ ได้มีความมั่นใจในมาตรการของจังหวัด ในส่วนความพร้อมด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขันที่ใช้ที่ราชภัฏศรีสะเกษนั้นมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งครับ มีการตรวจสนามกันหลายรอบ นอกจากนั้นนะครับ ในเรื่องของ การที่จะมาใช้ชีวิตในศรีสะเกษนะฮะ คนจำนวนมากๆเนี่ย ก็อย่าได้กังวลนะฮะ เนื่องจากว่าเรามีสถานที่พัก มีโรงแรมที่ทันสมัยนะครับ มีรีสอร์ท หรือมีสถานที่ที่จะสามารถที่จะให้เลือกได้นะครับ รวมทั้งเรื่องของอาหารการกินการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ไม่ต้องห่วงนะ ท่านสามารถที่จะอยู่ได้อย่างสบายใจนะครับ นอกจากนั้นถ้าหากว่าได้มีโอกาสมาบางท่านอาจจะมีครอบครัวมีผู้ปกครองมาด้วยนะครับ ที่นี่ก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ในการที่สามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ ในเรื่องของศรัทธาความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ในวิถีวัฒนธรรมพื้นถิ่นต่างๆนะครับ รวมทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆนะครับ ซึ่งทางจังหวัดเองเนี่ยก็จะได้นำสินค้าโอท็อปต่างๆเนี่ยมาให้ นักท่องเที่ยวหรือนักกีฬาเนี่ยได้มีโอกาสเลือกซื้อกลับไปบางทีมาศรีสะเกษแล้วก็อยากจะนำของฝากนี่ก็เราก็จะอำนวยความสะดวกให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ในหลายสิ่งหลายประการนะครับ รวมทั้งมาตรการในเรื่องของความปลอดภัยการจราจรนะครับ เราก็มีทีมแล้วก็มีการ แบ่งงานกันเพื่อที่จะรองรับในในครั้งนี้อย่างดียิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัดศรีสะเกษเองเนี่ยเรามีความพร้อมแล้วก็ ในประการหนึ่งนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเสริมในเรื่องของความเป็นเมือง sport city หนึ่งในหกเมืองของพวกเรา ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่สองที่สามแล้วนะครับที่เราเป็นเมืองเมืองแห่งการกีฬานะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองก็กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็ปรารถนาอยากจะให้กีฬานั้นเป็นวิถีชีวิตนะครับ กีฬาเป็นเรื่องของอุตสาหกรรม แล้วก็สำคัญก็คือส่วนหนึ่งก็คือกีฬาก็เสริมการท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกีฬาอีสปอร์ตก็จะเป็นสามารถที่จะสนองทำให้ในเรื่องของการก่อเกิดรายได้นะครับ เรื่องของการท่องเที่ยว นะครับ ซึ่งก็จะสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในเรื่องที่ กระจายรายได้นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อวันเวลาที่ผ่านพ้นจากวิกฤตขึ้นมานะครับ แล้วก็ทางรัฐบาลได้มีการผ่อนคลาย สามารถที่จะเดินทางนะครับ กีฬา ก็ถือว่า อีสปอร์ต นั้นเป็นกีฬาประเภทหนึ่งนะครับ ที่อยากจะถือว่าขอให้เป็นทูตในการเดินทาง นะฮะ ในการมาทำกิจกรรมครั้งนี้ รวมทั้งการมาเยือนศรีสะเกษของพวกเราครับ
ในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดนะครับได้มีการประเมินยังไงบ้างครับกับการจัดการแข่งขันรายการนี้ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของศรีสะเกษเนี่ยทีมของที่ร่วมกันจัดงานทุกครั้งทางสมาคมกีฬาและภาคเอกชนเนี่ยทุกครั้งเราเราจะมีการประเมินทุกรอบนะครับ โดยใช้สถาบันทางวิชาการคือมหาวิทยาลัยเนี่ยประเมิน คือผมก็ชอบใช้คำว่าแรงกระเพื่อมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นนะครับว่าการที่มีคนเดินทางเข้ามาจังหวัดของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามนะครับผู้จัดอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยภาคการบริการเรื่องของที่พักอาหารนะครับเราได้ได้ได้มี ผลทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นอย่างไรนะครับรวมทั้งภาพอื่นๆที่บางท่านบางบางทีเราก็มองไม่เห็นนะครับยกตัวอย่างเช่นปั๊มน้ำมันคนค้าขายของเล็กๆน้อยๆหรือคนที่มีหน้าที่ในการที่ขับหรือแม้กระทั่งที่วัดวาอารามที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยคือแรงกระเพื่อมตรงนี้มันจะมันจะใหญ่มากนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะสร้างสร้างเศรษฐกิจตรงนี้ได้นะหลายการแข่งขันกีฬาที่พี่น้องประชาชนบอกว่าอยากให้จัดอีกอยากให้จัดอีกนะครับเพราะว่าเขาเขาได้มีส่วนในการได้รับประโยชน์แล้วตรงนี้ก็คือเราพยายามคนศรีสะเกษคิดว่า เราทุกกีฬาเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับเพราะทุกคนมีความสุขกับการกีฬาในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์จากจากกีฬาด้วยนะครับนี่ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย ได้ถือเป็นแนวทางว่ากีฬานั้นจะต้องประเกิดจะต้องเกิดประโยชน์ในหลายๆด้านนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการแข่งขันหรือเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวครับ
สุดท้ายเอ่อเชิญชวนชาวศรีสะเกษรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาดูรายการนี้ครับ
ครับก็เชิญชวนชาวศรีสะเกษนะครับเพราะว่าเราก็ได้มีโอกาสต้อนรับแขกเมืองผ่านการกีฬาผ่านเกมกีฬามาหลายทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่มีความสำคัญ นะครับในการที่เราจะได้มีโอกาสต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองและนักกีฬาที่มีชื่อเสียงและสำคัญที่สุดผมคิดว่ากำไรที่คนศรีสะเกษจะได้ก็คือการสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับลูกหลานคนเมืองศรีสะเกษได้มีโอกาสมาสัมผัสเกมการแข่งขันหรือกีฬา ดีๆนะฮะที่จะ สร้างพัฒนาการของเด็กของเยาวชนของพวกเรานะครับเพราะนั้นเนี่ยบทบาทตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะมามาสัมผัสได้เนี่ยก็ดีแต่ส่วนหนึ่งนั้นก็คือในฐานะเป็นเจ้าของบ้านนะครับก็เชิญชวน ทุกท่านได้เป็นเจ้าของบ้านร่วมกันด้วยรอยยิ้มด้วยมิตรภาพด้วยไมตรีจิตนะครับแล้วก็พี่น้องในจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็เราการเดินทางไปสะดวกมาสะดวกเนี่ยก็อยากจะให้ท่านได้มามีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกับศรีสะเกษของพวกเรานะครับเพราะว่านักกีฬาก็มาจากทั่วประเทศนะครับเราจังหวัดใกล้ๆก็มีโอกาสได้มาสัมผัสผมว่ามาแชร์ความสุขร่วมกันมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันมามาแชร์อะไรดีๆให้กับลูกหลานของพวกเรานะครับพาครอบครัวเดินทางออกมาเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ